ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามทุกคนทุกท่านนะครับ ครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ดูผู้ชมมาดูกันนะครับ มาดูข้าว ดูก่อนนะครับ ข้าวอายุวันนี้นะครับ ก็ได้75วันนะครับ75วันพอดีเลยนะครับ ก็ ผมยังไม่บอกนะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมได้ดูภาพก่อนว่าข้าวอะไรนะครับ ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูก่อนนะครับ ความสูงความต่ำของข้าวนะครับณวันนี้2 เดือนครึ่งนะครับท่านผู้ชม ผมให้ดูก่อนว่า ความสูงความต่ำของข้าวนะครับ นี่ผมก็ อยู่ใกล้ข้างคันนานะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชมดูหลาย มุมหลายด้านนะครับ นี่ก็คือที่ผมใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ย รับท้องไปแล้วนะครับ ใส่ปุ๋ยรับท้อง หรือรับรวงไปแล้ว ก็ได้ ครึ่งเดือนพอดีนะครับ ก็ได้15วันพอดีก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับ อันนี้ที่ผมให้ดูเนี่ย คือข้าวนาปี พ.ศ. 2567 นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับ เดือนสิงหาคม 2567 ก็คือข้าวกข85นะครับกข85ที่ผมเคยได้ให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมไปหลายคลิปแล้วนะครับ นาเปียกสลับแห้งก็คือแปลงนี้นะครับ ก็คือแปลงนี้ ตอนนี้ที่ผมมาให้ดูเนี่ยนะครับ จะเหมือนที่ผมเคยพูดไว้ไหมนะครับท่านผู้ชมก็พอคงเห็นแล้วนะครับเนี่ยผมให้ดู ว่า ข้าวเนี้ยนะครับ2 เดือนครึ่งเนี้ยเขาจะเริ่มออกรวงเหมือนที่ ผมพูดไหมนะครับนี่ ก็จะให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ แต่อันนี้ผมบอกก่อนว่า ข้าวผมเนี้ยนะครับ ปีเนี้ย เขียวมาตลอดนะครับ งามมาตลอด ก็เลยเหมือนที่ผมให้ท่านผู้ชมได้ดูไปเมื่อกี้นะครับ ดูไปเมื่อกี้กับความสูงของเขานะครับ ก็ ทีนี้ผมจะมาให้ดูนะครับดูการตั้งท้องของเขานะครับ ท่านผู้ชม ท้องเขาโตเขาสมบูรณ์นะครับ อันนี้แหละคือข้าวรวงใหญ่นะครับ คือข้าวสมบูรณ์นะครับ ถ้าข้าวสมบูรณ์เนี่ยมันจะออกช้าไปนิดนึงนะครับ ซึ่ง เขาหมัวหลงปุ๋ยอยู่นะครับหมัวงามนะครับ ผมให้ดูหลายมุม นะครับ หลายทาง นะครับ นี่นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมคงเห็นละนะครับกำลังเริ่ม โผล่มารวงกำลังตั้งรวงขาวๆอยู่เนี้ยนะครับ รวงขาวๆอยู่เนี้ยนะครับ ข้าวเก็บเกี่ยวอายุ105วันถึง115วันเนี้ยนะครับท่านผู้ชม ส่วนมากนี่เขาจะออก ประมาณเนี้ยนะครับ2 เดือนครึ่งเขาก็จะออกนะครับเขาก็จะออก แล้วที่ผมให้มาดูวันนี้นะครับท่านผู้ชม เนื่องจากผมใส่ปุ๋ยรับรวงไปแล้วนะครับ ได้ประมาณ 4-5 วันผมก็ มาทดลอง ฉีด ไคโตซานนะครับไคโตซานที่ผมได้ทำคลิปไปว่า ฉีดฮอร์โมนช่วงไหนถึงจะ ให้ข้าวได้ประโยชน์นะครับอันนั้นคือที่ผมให้ดูไปนะคือ ผมฉีดไคโตซานนะครับท่านผู้ชม เนี่ยก็แค่นั้นนะครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนอกจาก ใส่ปุ๋ยไปแล้วแล้วก็ไปฉีดไคโตซานครั้งนั้นนะครับคือ ที่จุดประสงค์ที่ผมได้ทำคลิปทำวิดีโอ ออกมานะก็คือ การให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าควรฉีดช่วงไหนนะครับควรฉีดช่วงไหนแค่นั้นแต่ปกติแล้ว ผมก็ไม่ได้มาฉีดนะครับ ก็ผมไม่ค่อยจะ ยึดถือเรื่องการฉีดนะครับอีกอย่างก็ อายุก็เริ่มมากแล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ได้ยึดฉีดแล้วก็ ผมก็รู้สึกว่า เบามาหลายปีแล้วนะครับซึ่งความแตกต่างการด้านผลผลิตเนี้ยนะครับ ซึ่งความคิดเห็นของผมแล้ว มันไม่ได้ต่างกันนะครับมันไม่ได้ต่างกันกับ ที่ผมใส่ปุ๋ยนะครับท่านผู้ชม มันไม่ได้ต่างกันเลย นี่คือเหตุผลที่ผม ต้องหนักเรื่องปุ๋ยทางดินนะครับ หนักเรื่องปุ๋ยทางดินคือผมไม่เน้นไปเรื่องการฉีดทางใบนะครับ นี่ก็ให้ผู้ชมได้ดูกันหลายมุมนะครับหลายที่นะครับ นี่ดูต้นข้าวเขานะครับ ต้นสูงหรือต่ำนะครับ คือข้าวสมบูรณ์เนี้ยนะครับก็เหมือนที่ผมได้พูดไปเมื่อกี้นะครับท่านผู้ชมเขาจะออกช้านิดนึงนะครับเขาจะออกช้านิดนึง เนื่องจาก ข้าวผมแปลงเนี้ยปีเนี้ยนะครับซึ่งเขาเขียวตลอดงามตลอดนะครับ แม้แต่ ที่ผมปลูกมานะครับผมใส่ปุ๋ยรอบแรกไปก็เขียวอยู่อย่างนี้นะครับรอบสองก็เขียวอย่างนี้ แต่เหตุผลที่ผมใส่ผมได้ บอกได้พูดไว้ในวิดีโอนั้นละนะครับนี่ก็จะมาให้ดูกัน แต่ตอนนี้ก็อาจจะดูไม่ออกนะครับท่านผู้ชมเห็นรวงเนี้ยนะครับก็ยังดูไม่ออกเพราะ ข้าวเขากำลังเริ่มออกรวงนะครับต้องให้เขา เริ่มมีน้ำนมก่อนนะครับเราถึงจะรู้ว่าข้าวเขาจะรวงเล็กรวงโตนะครับนี่ก็จะให้ท่าน ผู้ชมได้ดูนะครับ ข้าวกข85นะครับ นานอกชลประทานนะครับนานอกชลประทาน นาน้ำฝนนะครับ ก็รับน้ำฝน ก็หลายที่หลายทางก็ทำกันนะครับแต่ผมก็เหมือนที่ผมได้พูดไปแล้ว ผมมีน้ำสระช่วยตอนที่มัน แล้งจัดๆถึงก็เหี่ยวนะครับ แล้วที่ผมให้ หาท่านผู้ดูผู้ชมมาดูวันนี้นะครับคือ การที่การปฏิบัติและ การกระทำของผมนะครับคือการกระทำของผม ที่ผมเน้นนะครับ ผมเน้นเรื่องปุ๋ยหางดินนะครับเรื่องปุ๋ยหางดิน ผมไม่ได้เน้นเรื่องอาหารเสริมเรื่อง หางใบนะครับไม่ได้เน้นเรื่องการฉีดพ่น การทางใบนะครับ คือผมทำอย่างนี้แล้วมันจบนะครับในเมื่อ อีกอย่างที่ผมใส่ปุ๋ยเพียงพอไปนะครับ ใส่ปุ๋ยเพียงพอไป ไม่แล้วผมถึงไม่ไปเน้นถึงเรื่องการฉีดนะครับผมถึงมาเน้นเรื่องปุ๋ยทางดินนะครับอันนี้ก็ จะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ ท่านผู้ชม ผมอยากจะพูดคุยกับท่านผู้ชมอีก เรื่องหนึ่งนะครับเรื่องหนึ่ง เฉพาะ ฤดูนาปีนี้นะครับปีนี้ ที่กำลังจะเก็บเกี่ยวอยู่เนี้ยนะครับบางทีก็เก็บเกี่ยวแล้วนะครับ ผมอยากจะพูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านผู้ชม พอลดต้นทุนได้ก็ลดนะครับพอลดต้นทุนได้ก็ลด ผมคิดว่าปีนี้นะครับ ชาวนาอาจจะหืดขึ้นคอหน่อยนะครับหืดขึ้นคอหน่อย ราคาจะไม่ถึงหมื่นนะครับถ้ามีถึงหมื่นเนี้ย ก็จะมีข้าว ไม่กี่สายพันธุ์นะครับ อันนี้ผมบอกได้เลยว่า ผมเชื่อแน่เลยนะครับ <coughs> 80-90% เลยนะครับราคาจะไม่ถึงหมื่นนะครับไม่ถึงหมื่น เหอจะมาอยู่สัก 8,000 กว่าบาทนะครับ 8,000 กว่าบาท เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับถ้าสิ่งไหนควรลดได้ก็ลดนะครับควรลดได้ก็ลด อย่างเช่นว่าลดยังไงนะครับบาง ท่านบางคนเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้ทำเองเนี่ยอย่างว่าไปฉีดยา กันแมลงนะครับกันแมลงเนี่ยนะครับอันนี้ก็คือสมมุติว่ามันผมมองดูแล้วมันไม่จำเป็นนะครับถ้าในเมื่อคำว่าฉีดกันยังไม่เจอแมลงเนี่ยนะครับอันนี้ก็สมมติ ง่ายๆคืออีกอย่างหนึ่งนะครับก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมว่าสิ่งไหนควรลดก็ลดนะครับสิ่งไหนพอลดได้ก็ให้ท่านผู้ชมลด นะครับ แล้วอันนี้ขนาดต้นปีเนี้ยนะครับ ผมเห็นบางที่บางแห่งก็มาอยู่แค่ 9,000 กว่าบาทแล้วก็มีนะครับ บ้านผมนี่ก็มีละนะครับ ก็รู้สึกว่าจะอยู่แค่ 9,000 กว่าบาท แค่ข้าวแค่เริ่มต้นออกนะครับ ข้าวแค่เริ่มต้นออก แต่ถ้าไปออกจริง ๆ แล้วมันจะขนาดไหนนะครับ มันจะไปขนาดไหน แล้วเราอย่าพึ่งนะครับ <coughs> เราอย่าพึ่งที่คนอื่นช่วยนะครับ อย่างรัฐบาลช่วยเนี่ยนะครับ ผมนี่ไม่ได้หวังเลย ถ้าเขาจะช่วยก็คือช่วย ถ้าเขามาช่วยเรา เราก็ไปทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องพึ่งตัวเองก่อนนะครับ พึ่งตัวเองก่อน ท่านผู้ชม วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดคุยกับท่านผู้ชมอย่างนี้นะครับ นี่ก็มาให้ท่านผู้ดูผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ สวัสดีครับ